ก็ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ <laughs> เอ่อ DOT นะครับ อยู่กับเกม DOT อีกแล้ว วันนี้เป็นวันที่สองอีกแล้วนะครับ ที่ผมเล่นเกมนี้นะครับ จะมาพิสูจน์กันนะครับว่า ใครมันเหนือกว่ากันนะครับ ตอนนี้ก็ทีมผมก็มาจาก เอ จี ที นะครับ กลุ่มผมเองนะครับ กับพวกอะไรไม่รู้ นะ พวกในช้าๆอยู่นี่ ไม่รู้จะเก่งหรือเปล่าเลย ไม่รู้จะเก่งจริงไหมมาเล่นกับทีมผมนี่ เดี๋ยวรู้เลย เอาเวลก่อนเวลเอาเวลเออ นั่นแหละ ซื้อซื้อซื้อไปไปไป นะครับ เดี๋ยวรู้เลยพวกมึง แบบ อ่า ตอนนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็มีเว็บไซต์แล้วนะครับ เกี่ยวกับมือทงมือถือ เป็นบล็อกเกอร์นะ เป็นบล็อกนะครับ เข้าไปอ่านกันได้ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ ใต้คลิปแล้วกัน นะครับ เออ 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 เล่นอะไรกันนะสนุกไหมนี่ รู้เรื่องเลย <laughs> เออ <laughs> ตัวแรกครับ ตัวแรก จอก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 รู้อย่ามาเล่นกับพี่ อ๋อ หนีหนีหนี อะไรกันรีบพากันตายไปไหน สวย กิวแม่งขี้โกงชิบหายเพราะว่าทำไมมันตัวโคตรหด กำ กำ สวย แนะนำให้กูซื้ออะไรวะ ไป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  ก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ มั่วๆไปงั้นแหละ ยิงเกมแนวนี้ไม่เคยเล่นเลยนะครับ อ๋อ มึงเกือบตาย มึงเกือบตาย เกือบตายมึง ไงล่ะ สัตว์ จะลองดี ไปก็ไปก็เออ สวย ทีนั้นมีเกราะ กลับก่อนกลับก่อน อ๋อ เอาผิด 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 ไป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  ไปไปไป เสียงเบาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมได้เอาปากจ่อไมค์อยู่ ไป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  อย่ากลัวอย่ากลัว กลัวอะไรวะ อืมถอย ถอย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  มีสอง skill พอได้อยู่ ครับเป็นจังหวะก่อนนะครับ อย่าปล่อยมันตีมาขนาดนี้ดิ โอ้ยอะไรวะเละแล้วเละแล้วแค่เริ่มต้นเกม ก็เกือบจะเละ ไม่เป็นไรสู้ๆครับ มันเป็นแค่เกมครับเราเล่นเกมอย่าปล่อยให้เกมเล่นเรา เอ้ยจำจำจำ <laughs> รู้เรื่องรู้เรื่องเลยแบบนี้ damage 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 อยู่ไหนวะ Attack speed critical damage ผมต้องการ attack speed อะ แต่มันเบาอะ สี่พันเลยอะ ยังมีสามพันบ้างไง โอ้แพงแพง สามพันสี่โอ้ไม่ไม่ถูกใจอยู่ดีอะ Critical damage นะครับ สองพัน สองพันสอง ไปไปไป สี่ต่อเจ็ด อย่ากลัวอย่ากลัว ตีแล้วถอยครับ ทำไมวะ ตัวดีๆกันหน่อยไม่ได้ไงเอออย่าไปโทษเขาอย่าไปโทษเขา เราก็เล่นไม่ดีนะครับ โอ้ skill สุดท้ายมาแล้ว ulti นะ ลงมาถอยถอยตีเสร็จก็ต้องวิ่งนะครับ สองพัน ซื้อเรียบร้อยครับ เจอกูแน่ต่อไปออกเลือดออกถึงออกเลือด ชิด <laughs> เกือบมึงเกือบเก็บเก็บไว้ก่อนโอ้ยโอ้ยออกมาแล้ว อย่าไปกลัวมัน สู้ๆ ปั๊บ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 กลับฐานก่อน ถอยถอย โดนโดนเป็นไง คนตีนเหรอคนตีนเหรอ อยู่มาตายแน่ ไม่โดนไอ้เหี้ย หนีก่อนครับ หนีก่อนหนีก่อน ผมรีบ สกิลไหนได้ของกันเนาะ เดี๋ยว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  ของก่อน มีพันสองแปดสิบ พันหก เอาไปยังไม่พอ สี่ต่อสิบเอ็ดโคตรห่างเลย แพ้ชัวชัว อย่าจะไปบวกอย่าไปบวก โอ้ยเลือดน้อย ไปบวกมัน ขนาดยิงนะพวกมึงไอ้เหี้ย ลืมไปว่ะแม่งผมเล่นแต่ skill ลืมจะเอา damage ธรรมดาตีนะครับ เวลก่อนเวลก่อน ในจริงในจริงอย่าหนี โอ้ย หนีก่อนหนีก่อน ไอ้บวกมันตรงๆ เหี้ยไม่โดนอีกแล้ว โอ้แป๊กแป๊กแป๊ก แป๊กบอยแป๊กบอยแป๊กบอยเอามันเอามันเอามัน เหี้ยไม่มีมานะมึง ตัวคิวเฉยอีกนิดเดียวกูจะได้ของแล้ว สองพันสี่ บายสิครับ ถึงกูไหมล่ะ โอ้ย หมา <laughs> ตลกไม่ออกว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังตั้งใจเล่นนะครับสักครู่สักครู่ อย่าบวกกันนะครับอย่าบวกมัน ผมบวกเองบวกเองก็ใส่ที่หลัง สู้ไม่ได้อย่าบวกโอ้ย กูศักดิ์ศรีกับคืนนะครับแป๊บแป๊บเจอกูแน่สัตว์ <laughs> โกรธแล้วเนี่ยตอนนี้โกรธแล้ว ต้องได้ เงินเท่าไหร่วะ สองพันหก top speed ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ critical เอาขี้ก่อน ไปไปไป เอาขี้นะครับ มานาไม่ใช่เรื่องใหญ่ ช่วยหน่อยโอ้ย สนุกเลย ชอบชอบ ชิต ไอ้โคตรถึกอ่ะ ถือกูอีกเฮีย มันมาแล้ว แพ้แพ้ไม่ยอมมันต้องมีล้างตา ไม่ยอมหรอก เจอกูแน่ เจอกูแน่ สามพัน อืม ตีกูอีกแล้ว เปิดตีทันมึงเอ้ย โอ้ยสวยแล้วกู พาทีมแพ้นะครับ ออกสื่ออีกนี่ ไม่เป็นไรฉลองกันเป็นบล็อกเกอร์นะครับมือใหม่ด้วย สอง หนึ่ง ไปไปไป เท่าไหร่วะ สอง คนยี่สิบห้า ค่อยไปครับ รู้สึกว่าต้องออกเกาะอีกอีกอย่างหนึ่งวะ แพ้ เดี๋ยว ต้องไปเรื่อยๆสู้ๆเรียกว่าสู้ๆ โอ้ยโดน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  เดี๋ยวมึงเจอกูสัตว์มึงเจอกู รู้เรื่อง เจอกูแน่ โอ้ยลมแรงอาจจะได้ยินเสียงลมแรงนะครับเพราะตอนนี้ผมอยู่นอกบ้าน อยู่ในบ้านมันร้อนเนาะ วาย <laughs> ขับไม่ออกงานนี้ มาเถอะมามา กูพร้อมแล้วนี่ ต้องไม่แพ้ต้องไม่แพ้ สี่พัน กูก็ได้แล้วดิ อ๋อ ไม่รู้ออกของอะไรดีวะ อ่านไม่ไม่ออกเห็นตัวเลขเยอะๆเอาหมด เอาแม่งจนได้แหละ เอาแม่งจนได้แหละกู ไม่ยอมไม่ยอม เร็วจังเลย เดี๋ยวกูเอาเกาะอีกอันหนึ่งก่อนมึง ไม่รู้อ่ะ เห็นแพงซื้อก่อน <laughs> เอาของมวลครับไม่ต้องมาแนะนำผมหรอกผมเล่นไม่เป็นหรอกเกมนี้เนี่ย แพ้แพ้แล้วเซ็ง <laughs> แพ้ว่ะ อ้ายแพ้อีกนัดหนึ่งแล้วนะครับมาที่มาแพ้อื้อน่าอายว่ะ เฮ้ย เอส พี นี่หว่าเอี้ยเขียนผิดบอกเลยว่าตกภาษาอังกฤษนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับก็สวัสดีครับ